สวัสดีครับพาเพื่อนๆมาเบิงทั้ง เทศบาลเมืองคงเพิ่น เตรียมงาน เฮ็ดกิจกรรมบุญแข่งเรือเดือนธันวาทุกคนพาเพื่อนๆมาเบิงมาเยี่ยมมาชมก็มีของมาเริ่มมาขายหลากหลายทุกคนแต่งานเพิ่นจะเปิดงานจริงๆกับวันที่21 22นั่นล่ะ พาเพื่อนๆมาเบิงมีหลากหลายกิจกรรมเลยเนาะ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มมาแล้วทุกคนช่วงนี้ผมก็ลงมาไว้ทุกคนถ้ามืดๆคงจะสวยงามอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นประดับไฟประดับแสงสีเสียงค่อนข้างหลายเลย เดี๋ยวมื้อแลงผมจะลงมาอีกรอบหนึ่งอยู่ ก็ถือว่ากิจกรรมค่อนข้างใหญ่เนาะทุกคนพาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชม ก็ถือว่าดีทุกคนเทศบาลก็อยู่ใกล้ๆล่ะทุกคนก็อยู่ท้ายหมู่บ้านผมพอดีเลยนี่ถ่ายกิจกรรมที่เขามีงานอยู่ก็อยู่ท้ายหมู่บ้านผมก็ถือว่าเป็นทำเลค่อนข้างเหมาะเนาะ บ่ว่าจะมีกิจกรรมหยังงานนี่หยังเพิ่นก็มาจัดอยู่นี่ก็ถือว่าดีอยู่เนาะก็ดีกว่าไปจัดอยู่ในตัวอำเภอหลายอยู่เพราะว่าในตัวอำเภอก็สถานที่จอดรถบางเทื่อ เจ้าหนุ่มเจ้านายเจ้าหน้าที่ข้าราชการเพิ่นมีประชุมมีหยังบางเทื่อการจอดรถการจอดลาหรือว่าการตั้งเวทีมันอาจจะกีดขวางเนาะ ก็มาจัดอยู่นี่ก็ค่อนข้างดีค่อนข้างสบายก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาชม บ่ทุกคน มีฮอดชิงช้าเด็กน้อยทุกคนนี่ ชิงช้าเด็กน้อยก็มีด้วยนี่ ชิงช้าสวรรค์เด็กน้อยอ๋อรถขี่ม้าทุกคนรถขี่ม้าก็มีด้วยนี่ เด็กน้อยนั่งขี่เล่นสบายเลย ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ปกครองนะครับมานั่งเบิ่งได้เพราะว่าความสูงเขาบ่ได้สูงอย่างมากมายก็ถือว่าดีถือว่างามนี่ทุกคนเห็นบ่ หมุนติวๆเลยทุกคน
ถ้าบอกอยู่หัวใครจะมาคุยกับกู
มีฮอดมอเตอร์ไซค์เด็กน้อยทุกคน มอเตอร์ไซค์เด็กน้อยก็มี
ไม่อยากบอกว่าอยู่กับเมียเนาะ
เห็นบ่ มอเตอร์ไซค์เด็กน้อย
พอบอกอยู่กับเมียแล้วใครจะมาคุยกันไหม
สวยงามอยู่มอเตอร์ไซค์เด็กน้อยตอนเด็กน้อยๆก็ใฝ่ฝันอยากได้อยู่ทุกคนมอเตอร์ไซค์ยังสิงามดีเนาะ สวยงามดี พาเพื่อนๆมาเบิ่งกิจกรรมดีๆเห็นบ่กองฟางทุกคนเป็นเฟืองที่เฟืองเขาที่เป็นวัสดุเหลือใช้นะทุกคนเป็นวัสดุที่เหลือใช้แล้วก็เอามาใส่มันเป็นประโยชน์ทุกคนสมัยก่อนก็ให้งัวให้ควายกินเนาะเพราะว่าซุมื้อก็งัวควายก็เหลือส่วนน้อยละเพิ่นก็เอามาใส่ประโยชน์เฮ็ดเป็นหม้องนั่งเขาก็ค่อนข้างนุ่มสบายอยู่ทุกคน แต่ว่าเขาอาจจะคันแน่นิดๆเนาะก็บ่ได้ไปทำลายระบบร่างกายหยังมากมายดอกก็ถือว่าความนุ่มความนิ่มของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเขามีประโยชน์ค่อนข้างสูงนี่ทุกคนสมัยก่อนให้งัวให้ควายกินเนาะซุมื้อก็เอามานี่ทุกคน ซุมื้อก็เอามานี่ปกคลุมต้นผักต้นไม้ต้นไรทุกคนเพราะว่าเขาจะเก็บความชื้นได้ค่อนข้างดีแล้วเขาก็จะย่อยสลายค่อนข้างง่ายเนาะทุกคนการย่อยการสลายของเขาค่อนข้างจะง่ายอยู่ ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ ย่อยสลายก็ง่าย การย่อยการสลายของเขาก็ง่ายทุกคนค่อนข้างจะง่ายดีอยู่ เพราะว่าพวกคุ้มต้นไม้ต้นหยังกะ เวลาหดน้ำต้นไม้ต้นหยังมันกะถือว่าดีถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าย่อยสลายก็เก็บความชื้นได้ค่อนข้างนานส่วนมากคนส่วนหลายก็ชอบซื้อไปนี่ละปกคลุมต้นไม้บ่ว่าจะเป็นต้นอิหยังเฮาปลูกใหม่หรือเฮาปลูกเก่าก็ ถือว่าดีเขาเก็บความชื้นได้ดีทุกคน ได้ใส่ประโยชน์ แต่คิดถึงสมัยเด็กน้อยๆแล้วทุกคนสมัยเด็กน้อยๆโตน้อยๆทุกคน สมัยเด็กน้อยๆโตน้อยๆนั่นไอ้ นี่เขาฤดูหนาวจังสิจะไปเฮ็ดเป็นกระท่อมน้อยทุกคนเป็นกระท่อมน้อยๆนะ เอาเฮ็ดเป็นกระท่อมแล้วก็เข้าไปนอนนี่ทุกคนสมัยก่อนบ่ได้มีตังซื้อเสื้อกันหนาวดอกทุกคนก็เอาเฟืองเอาฟางนี่ล่ะไปเฮ็ดเป็นกระท่อมน้อยเนาะทุกคนสมมติว่าคนในบ้านเฮาหรือบ้านไกลเคียงนะทุกคนมีคนรุ่นราวคราวเดียวกันจังซี่กะพอฮอดตอนเย็นก็จะไปนอนในกระท่อมนี่ทุกคนเขาจะให้ความอบอุ่นดีอุ่นสบายดีทุกคน เขาจะอุ่นสบายอุ่นดีขนาดเลยทุกคนเขาจะบ่หนาวเลยทุกคนกลับไปนอนกันสมัยเด็กน้อยหลายๆคนคงหูจักเนาะรุ่น45 50 55 60 65ที่เขาจะรู้กันดีเนาะเขาบ่ ฮอดฤดูหนาวก็จะบ่ค่อยนอนในเฮือนในซานดอกเขาจะไปนอนในกระท่อมฟางนี่ล่ะทุกคนก็ถือว่าดีให้ความอบอุ่นค่อนข้างสบายอยู่เนาะ ก็มาบอกให้เพื่อนๆได้ฟัง นี่ พาเพื่อนๆมาเบิ่งทางนี้เนาะ ทางนี้เป็นซุ้มลานนวดทุกคนนี่เป็นซุ้มลานนวดผมได้สอบถามเพิ่นแล้วว่าผู้ใหญ่อยากมานวดก็มานวดเด้อเพิ่นเก็บค่าบริการชั่วโมงละ200หรือจังใดนี่ล่ะ เห็นบ่เป็นลานนวดเพิ่นเอาฟางมาปกคลุมก็ถือว่าดีนะทุกคน เริ่มเปิดเมื่อใดครับ เริ่มเปิดเมื่อใดนะ
เนี่ยค่ะนวดได้ละ
อ๋อเปิดมื้อนี้เลยติโอ้ผู้ใดที่มาใส่บริการน้ำเพิ่นก็มาเด้อเห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเปิดใส่บริการนั่นละ
การเอาสิบขึ้นไปเลย อย่าหย่อน
ชั่วโมงละ200บาทต่อชั่วโมงก็ถือว่าดีทุกคนบรรยากาศค่อนข้างดีมานอนนวดอยู่นี่ชมวิวน้ำบรรยากาศดีหลาย เห็นบ่ทุกคนนี่พาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศค่อนข้างดีเนาะ ทางนี้ก็มีเกวียนทุกคนที่ก่อนหน้านี้ผมก็เคยถ่ายเกวียนให้เพื่อนๆได้เบิ่งแล้วล่ะเคยถ่ายเกวียนให้เพื่อนๆได้เบิ่งแล้ว เห็นบ่ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยถ่ายเกวียนเพื่อนๆได้เบิ่งละมีงัวมีควายนำทุกคนเป็นควายแล้วนี่เขาบักยาวนึงทุกคนเห็นบ่เพิ่นประดับไฟไปเยอะแยะเลย เห็นบ่นี่ ถ้าได้มาถ่ายกลางคืนจะเห็นไฟเห็นแสงสีอย่างจะสวยงามนี่ทุกคนว่านี่ผมมานี่ก็เพิ่งบ่ายโมงเองเนาะก็ยังอันนี้อยู่เขาก็เลยยังบ่ทันอันนี้ถ้าเปิดมืดๆพบค่ำหน่อยนึงจะมีแสงสีจะสวยงามนะอันนี้เป็นควายสองตัวลากเกวียนทุกคนวัสดุที่ใส่ก็คือฟางเข่าที่เขาบ่ได้ใส่ประโยชน์แล้วก็เอามาเฮ็ดประดับประดอให้มันมี มูลค่าเพิ่มขึ้นเนาะเฮ็ดให้มันสวยหรูเฮ็ดให้มันงามมันโก้ขึ้นทุกคนเห็นบ่ ข้างบนนี่ก็เห็นบ่ทุกคนข้างบนนี่ก็เป็นคล้ายๆโคมไฟทุกคนโคมไฟหน่อยๆเพิ่นประดับประดาไว้ก็ค่อนข้างสวยงามเนาะเห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเยอะแยะเลยเนาะนี่ ทั้งนี้ก็เป็นเฮือนหลังน้อยทุกคนเห็นบ่ เฮือนหลังน้อยๆทุกคนนี่เห็นบ่นี่เฮือนหลังน้อยๆประดิษฐ์ประดาขึ้นมาจากใบไผ่ทุกคน ไม้ไผ่กับหญ้าก็ถือว่าเป็นแนวคิดเป็นไอเดียค่อนข้างดีทุกคน อันนี้เป็นจากไอ้ หญ้าทุกคนอันนี้เป็นจากหญ้าเนาะ อันนี้ข้างบนเนี่ยเป็นหญ้าทุกคนก็นี่ก็ถือว่าเอาวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุบางสิ่งบางอย่างที่เฮามองว่ามันบ่มีคุณค่าสามารถเอามาเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์ได้สวยงามเพิ่มมูลค่าได้ค่อนข้างสูงค่อนข้างดีอยู่เด้ทุกคนบางคนก็มักเลยแม้กระทั่งตัวผมเองผมก็มักเด้บ่ว่าจะเป็นลวดลายเห็นบ่ทุกคนเพิ่นเฮ็ดค่อนข้างสวยงามเด้เห็นบ่ทุกคนบางคนก็มองข้ามเนาะไม้ไผ่บางเทื่อตัดทิ่มตัดขวงพอเพิ่นเอามาเฮ็ดแนวนี่เห็นบ่ผม เพิ่นลงลวดลายอหย่างแล้วก็ถือว่าสวยงามนี่ทุกคนเห็นบ่นี่ ก็เฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดเป็นมูลค่าค่อนข้างสูงนี่ทุกคนข้างบนก็เป็นไอ้หญ้าเขาเอิ้นหญ้าอหย่างเนาะจังซี่ทุกคนเพิ่นเฮ็ดมุงหลังคาก็จะเก็บความเย็นเก็บความโปร่งได้ค่อนข้างดีนี่ทุกคนถือว่าสุดยอดเด้ทุกคน ถือว่า IQ ถือว่าแนวคิดของเพิ่นค่อนข้างดีเลยล่ะทุกคน จากไม้ไผ่บางเทื่อเฮาตัดทิ่มตัดขวงเพิ่นเอามาใส่ประโยชน์ประเมินไอ้เอามาเฮ็ดให้มันเป็นมูลค่าเฮ็ดให้เป็นจำนวนเงินได้นี่ถือว่าสุดยอดถือว่า IQ ดีความคิดดีเด้ทุกคน สุดยอดเลยสวยงามบ่ผมว่าสวยงามแฮงเนาะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยผมยอมรับเลยทุกคนก็ถือว่าดี ทางนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งลิงเด้อทุกคนเห็นบ่ลิงบ้านผมตัวบักใหญ่หนึ่งทุกคนนี่ ถ้าในหนังเพิ่นเอิ้นคิงคองเนาะตัวบักใหญ่หนึ่งทุกคนเห็นบ่บุญ เพิ่นใส่ฮอดแว่นตาเด้อทุกคนเพื่อนๆเห็นบ่ขอโทษขออภัยเด้อแสงแดดค่อนข้างจะแห้งเนาะบางเทื่อแสงอาจสะท้อนมามันอาจจะมองแล้วก็อาจจะบ่สวยงามปานใดผมก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะ ลิงมี3ตัวเด้อทุกคน นี่อีกตัวหนึ่งเนาะ นี่อีกตัวหนึ่งทุกคนตัวนี้นั่งอยู่ทุกคนนี่ ตัวนี้นั่งอยู่ทุกคนเห็นบ่ตัวบักใหญ่หนึ่งทุกคนนี่ เห็นบ่ ตัวบักใหญ่เลยสวยงามแฮงทุกคน ลิงเพิ่นก็ผลิตมาจากวัสดุเหลือใช้นะทุกคนเป็นฟางข้าวเฮาเนี่ยฟางข้าวของชาวไร่ชาวนาเฮาเนี่ยล่ะทุกคน เพิ่นก็เอามาประดิษฐ์ประดอขึ้นมาจนเป็นรูปเป็นร่างก็สวยงามเลยล่ะทุกคนเห็นบ่ ถือว่าสวยงามแฮงเนาะ อันนี้ลิงอีกตนหนึ่งลิงตนนี้เป็นตาย้านอยู่ทุกคนเห็นบ่โตบักใหญ่โตบักสูงเลยทุกคนเพิ่นยืนยิงแขวอยู่สงสัยจะเป็นคนคุ้มกันมั้ง อันนี้ลูกน้องเพิ่นมั้งสองตนนี่ตนหนึ่งกะ พุ่น ตนหนึ่งกะอยู่ทั้งพุ่นตนหนึ่งกะนั่งอยู่ทั้งนี้ตนนี้ยืนอยู่ทั้งนี้ทุกคนเห็นบ่ ใหญ่โตแฮงเนาะเห็นบ่ทุกคนพาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชม ถ้าผู้ใดสิมาเยี่ยมมาเล่นก็บ่ได้ไกลหยังมากมายเด้ออยู่หลังเทศบาลตำบลเมืองคงทุกคนอยู่ก็สามารถมาเล่นได้เนาะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมหยังหลายหลายอย่างละร้านขนมร้านหยังเพิ่นก็เริ่มเปิดขายหรือมืดๆเลยมืดกว่านี้ก็อาจจะมีหลายๆเจ้าทยอยมาอีกเยอะแยะอยู่ทุกคน แต่ว่างานบุญแข่งเรือน่ะผมถาม หลายๆคนเบิ่งแล้วเพิ่นว่างานบุญแข่งเรือเดือนธันวานี่ประมาณวันที่21 22เนาะ ผู้ใดจะมาเที่ยวมาชมก็ได้บ่ทุกคนก็ถ้าผู้ใดสิมาก่อนก็ได้คือจังมาช่วงนี้ก็มาเบิ่งกิจกรรมดีๆเนาะสามารถมาถ่ายรูปกับหมีหรือกับคิงคองก็ได้มาถ่ายรูปกับงัวหรือกับควายก็ได้ทุกคน หรือจะพาลูกหลานมาเล่นกิจกรรมอิหยังเยอะแยะหรือผู้ใดปวดแขนปวดขาก็สามารถมานวดได้เนาะทางร้านนวดเพิ่นก็เปิดให้บริการแล้วผมก็ถามเพิ่นแล้วเมื่อกี้เพิ่นก็ว่าเปิดให้บริการแล้วล่ะ ก็สามารถมานวดได้เนาะพาลูกพาหลานมาเล่นได้ ถ้ามาทางตัวอำเภอราศีสไลยกะ ถัดจากเทศบาลตำบลเมืองคงมานิดนึงจะมีซอยเลี้ยวเข้ามาแล้วทุกคนก็เลี้ยว ขวาเข้ามาเนาะเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็ เลี้ยวซ้ายอีกหน่อยนึงก็ลงไปทางพุ่นแล้วทุกคนพุ่นลงไปทางพุ่นจะมีหม่องจอดรถเยอะแยะเลยเฮาสามารถเลือกจอดได้ทุกคน ก็สามารถจอดรถจอดลาจอดได้ฮอดเขตวัดพุ่นละคนน่ะจอดไว้ ก็ถือว่าดีถือว่าสะดวกสบายอยู่บางเทื่อมาเล่นยามเล่นบางเทื่อเฮาไปตลาดแล้วบ่มีของถูกอกถูกใจหยังทุกวันอาทิตย์ทั้งเทศบาลเมืองคงเพิ่นก็มีตลาด สดเด้อเพิ่นมีตลาดค้าขายอยู่ขายหลายอย่างหลายแนวอยู่หาไปในตลาดตัวอำเภอแล้ว 18 19 นาฬิกาบ่มีของขายถูกใจก็สามารถแวะเวียนมาเบิงอยู่หลังเทศบาลตำบลเมืองคงเพิ่นจะมีขายของทุกเย็นวันอาทิตย์ก็บอกให้เพื่อนๆได้รับรู้รับชมเนาะ แต่สำหรับช่วงนี้บุญแข่งเรือเนาะประมาณวันที่21 22จะถึงนี้ เขาก็มีกิจกรรมอย่างหลากหลายเขาก็เฮ็ดไว้หลายอย่างหลายแนวคือผมพาเพื่อนๆเดินเบิงนั่นล่ะถ้าไผอยากมาช่วงนี้ก็มาเลยได้นี่16 นาฬิกา17 นาฬิกาก็สามารถมาถ่ายรูปถ่ายหยังเบิงกิจกรรมดีๆเนาะริมแม่น้ำนี่แม่น้ำมูลเนาะชื่อเขาน้ำมูลเนาะก็เป็นแม่น้ำบ่ค่อยกว้างใหญ่ปานใดแต่ว่าเขาก็หล่อเลี้ยงคนหลายจังหวัดอยู่ คนทางภาคอีสานเขาก็ได้ใช้ประโยชน์จากเขาได้หลายจังหวัดหลายหม่องอยู่ก็ถือว่าดีอยู่เป็นแม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำสายหลักของ ภาคอีสานเลยล่ะจุด ต้นทางเขาก็เห็นเขาว่ามาจากนครราชสีมาพุ่นละปลายทางก็อยู่จังหวัดอุบลก็เป็นแม่น้ำหนึ่งที่ เขาหล่อเลี้ยงคนทั้งภาคอีสานค่อนข้างหลายจังหวัดเนาะก็มาบอกเพื่อนๆในเบิงเนาะถ้าผู้ใหญ่อยากมาเที่ยวมาหยังกับกิจกรรมดีๆก็สามารถมาเที่ยวมาเบิงได้เด้อทางไอ้นี่ละ ทางไอ้ หลังเทศบาลเมืองคงเพิ่นมีกิจกรรมงานบุญแข่งเรือเพิ่นมีกิจกรรมหยังหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลยก็พาเพื่อนๆมาเบิงมาเยี่ยมมาชมนี่ล่ะ อาจารย์มื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับผม